เปลี่ยนตั๋วแสนหนึ่งทุกคน ยังไงเราก็จะโดนส่งกลับมาแน่ๆ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับช่องปันถ่ายอีกแล้วนะคะ และแน่นอนว่าปันกลับมา on YouTube เนี่ยก็แสดงว่าตอนนี้ปันอยู่ต่างประเทศนั่นเอง และประเทศที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ canada ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ตอบทุกคำถามที่เกี่ยวกับว่าปันมาทำอะไรอยู่นานแค่ไหนวีซ่าอะไรเอเจนต์อะไร แล้วก็สุดท้ายนะคะ ปันจะมีแนะนำการจองตั๋วด้วย ซึ่งอันเนี้ยคือแบบอยากให้รู้มากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่รู้เนี่ยเสี่ยงที่จะแบบเสียเงินฟรี แล้วก็ต้องทิ้งตั๋วแบบปันมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปตอบคำถามกันก่อนเลย เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เราชื่อว่าปันปันนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ช่องนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการอยู่ต่างประเทศ abroad lifestyle อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเพิ่งเข้ามาก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เริ่มกันที่คำถามแรกเลย มาทำอะไร ปันมาเรียนนะคะ ก็คือมาเรียนเป็น diploma จะเป็นเหมือนอนุปริญญาที่ไทยเนี่ยแหละ major ที่ปันเลือกนะคะ จะเป็น international business นะคะ ถ้าจบ diploma ที่นี่นะคะ ก็มีวุฒิเทียบเท่าอนุปริญญาแหละ ก็เหมือนกับว่าเราจบแบบเฉพาะทางของด้านนั้นๆ อะไรก็คือจะสามารถทำงานได้แล้วก็ได้ใบ certificate เหมือนกันนะคะ มาระยะเวลาเท่าไหร่ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคอร์สของปันเนี่ยมีระยะเวลา สอง ปีนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้สอบ ไอ เอล ไว้แล้วก็เลยไม่มีคะแนน ไอ เอล เนี่ยเราก็เลยต้องเรียนภาษา ซึ่งระยะเวลาที่จะต้องเรียนภาษาเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราทำ test ก่อนเรียนได้ระดับภาษาเท่าไหร่ปันเนี่ยทำ test ออกมาได้ค่อนข้างแบบโอเค ก็เลยได้เรียนภาษา สอง เดือนก่อนที่จะไปเรียน diploma นะคะ โรงเรียนอะไรปันเนี่ยเรียนที่ ไอ แลค International นะคะ ที่เป็นเรียนภาษานะ เรียนคอร์ส University Pathway นะคะ ก็คือมันเป็นคอร์สที่แบบเอาไว้สอบวัดเกณฑ์ที่จะไปเรียน college ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยปันเรียนที่ Georgian College นะคะ มันเป็น college ที่ co กันกับ ไอ แลค นะ ก็คือพอเรียนจบปุ๊บเขาก็จะส่งไปที่อีกที่หนึ่งได้เลย ซึ่ง location เนี่ยก็อยู่ไม่ห่างกันมาก วีซ่าอะไร ก็แน่นอนว่าต้องเป็นวีซ่านักเรียนนะคะ ซึ่งวีซ่านักเรียนของ canada เนี่ยจะไม่สามารถทำงานได้ จะไม่เหมือนกับออสเตรเลียที่วีซ่านักเรียนสามารถทำงานได้ คนก็เลยไปออสเตรเลียค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยเคยยื่นออสเตรเลียแล้ว เพราะว่าอยากทำงานไปด้วยนะคะ แต่ว่า unfortunately วีซ่าไม่ผ่าน ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น canada นะคะ แต่ว่าวีซ่า canada เนี่ยถ้าเกิดว่าเรียน college จะสามารถทำงานได้ ก็เลยทำให้ สอง เดือนที่เรียนภาษาเนี่ยปันไม่สามารถทำงานหาเงินได้เลยนะคะ เอเจนต์อะไร อันนี้ปันขอไม่บอกชื่อเอเจนต์เพราะว่าไม่ค่อย recommend นะคะ คือที่เราผ่านมาได้ถือว่าโชคดี ปันรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนไปหาเอเจนต์กันเอง แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดอะไรอย่างนี้ แล้วก็พยายามหาเอเจนต์ที่ตอบเร็วใส่ใจอะไรแบบเนี้ยของเราแบบดำเนินการค่อนข้างช้า แล้วก็ไม่ค่อยมีการสื่อสารอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะคะ แต่ว่าใครที่อยากจะทำเรื่องเองเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะ ปันก็มีเพื่อนที่ทำเรื่องเอง แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ canada เหมือนกัน ก็ยังไงลองไปศึกษากันดูนะคะ โอเคทุกคนมาถึงตอนที่กำลังจะบินแล้วเนาะตั้งแต่วีซ่าผ่านแล้วก็ต้องหาตั๋วใช่ไหมเราก็ไปหาตั๋วเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ตั๋วที่มาถึงที่เนี่ยตอนกลางวันเพราะว่าตั๋วส่วนใหญ่จะมาถึงที่นี่ตอนกลางคืนทั้งนั้นเลยเราก็ไปเจอตั๋วหนึ่งที่ราคาค่อนข้างดีก็คือไม่เกิน สามหมื่นจะเป็นตั๋ว one way นะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้วันกลับที่แน่ชัดเราก็เลยจองตั๋วนั้นซึ่งตั๋วนั้นน่ะมันจะเป็นกรุงเทพนาริตะนาริตะชิคาโกแล้วก็ชิคาโกมาโตรอนโตนะคะซึ่งเราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรเว้ยทุกอย่างผ่านไปด้วยดีจนวันที่จะบินเราก็ไปที่สุวรรณภูมิใช่ไหมแล้วก็ปัญหามันเกิดตรงที่ว่าเราไม่มีวีซ่าอเมริกาอ่าใช่เราเคยไปอเมริกามาสองครั้งใช่ปะแต่ว่ามันหมดอายุไปหมดแล้วซึ่งพนักงานต้อนรับที่อยู่ที่สนามบินอะแบบพนักงาน เจ แอล อะเขาก็บอกว่าแบบเออเขาส่งเราไปไม่ได้แน่ๆเพราะว่าถ้าเราไม่มีวีซ่าอเมริกายังไงเราก็จะโดนส่งกลับมาแน่ๆคือ condition การที่จะไปเปลี่ยนเครื่องที่อเมริกาเนี่ยมันจะต้องมีวีซ่านะคะที่เป็นวีซ่าที่ยังไม่หมดอายุเนาะเอาง่ายๆก็คือถ้าจะไปอเมริกาไม่ว่าจะเข้าอเมริกาหรือว่าเปลี่ยนเครื่องที่อเมริกาต้องมีวีซ่าอเมริกานะคะพอวีซ่าอเมริกาเราหมดอายุไปแล้วไม่ว่าจะเคยไปมาแล้วก็คือไม่ได้อยู่ดีเพราะงั้นสิ่งที่ทำได้คือต้องเปลี่ยนตั๋วตั๋วที่เขาไปหามา flight ที่เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแสนหนึ่งทุกคนตั๋วแสนหนึ่งบ้าหรือเปล่ามันไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วเออเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวเราไปหาออนไลน์เอาแต่พอไปหาออนไลน์อ่ะใกล้ๆวันนั้นอ่ะมันไม่มี flight ที่มันโอเคเท่าไหร่เลยอืมทางพี่พนักงานเนี่ยไม่แน่ใจว่าแบบพูดชื่อได้ไหมอ่ะเพราะว่าแบบเขาช่วยเราเยอะมากๆก็คือพี่เขาหาตั๋วให้แล้วก็จองตั๋วนั้นโดยใช้สิทธิพนักงานซึ่งทำให้ตั๋วจากแสนกว่าเหลือห้าหมื่นกว่าส่วนตั๋วเดิมที่ทิ้งไปนะคะก็คือต้องทำเรื่อง refund เอาซึ่งจริงๆอ่ะอาจจะ refund ได้ไม่เท่าไหร่ด้วยซ้ำเพราะว่าตั๋วที่ปันจองอ่ะมันเป็นจองแบบ non refundable แต่ว่าด้วยความที่พี่คนนั้นอีกแล้วแบบไปแจ้งกับทาง call center ไว้ให้เหมือนประมาณว่าแจ้งเรื่องเราอะว่าแบบเมื่อมันเป็นเคสแบบนี้แบบนี้เราแบบไม่รู้จริงๆว่ามันจะต้องมีวีซ่าเพื่อเปลี่ยนเครื่องที่อเมริกาเขาก็ไปคุยให้พอเราติดต่อไปทีหลังเนี่ยเรื่องของการ refund นะก็เลยกลายเป็นว่าเราได้ refund เต็มจำนวนนะคะแบบต้องขอบคุณพี่คนนั้นมากจริงๆก็แนะนำนะคะทุกคนไปบินกับ เจ แอล นะคะ ส่วนขั้นตอนตมของ canada นะคะก็คือเราจะเข้าตมตอนที่เข้า canada ครั้งแรกนะคะก็คือถ้าสมมติว่าใครที่เครื่องจากนาริตามาโตรอนโตเลยเนี่ยก็คือมาเข้าตมที่โตรอนโตแต่ว่าเราเนี่ยไปเปลี่ยนเครื่องที่แวนคูเวอร์ก่อนแล้วก็จากแวนคูเวอร์มาโตรอนโตนะคะก็เลยจะทำเรื่องที่แวนคูเวอร์เนาะเพราะเป็นจุด stop แรกที่เราเข้า canada ส่วนขั้นตอนการเข้าตมนะคะก็คือพอเราลงที่ canada ใช่ปะมันจะเป็นกดเครื่องที่แบบประมาณว่าแบบเอาอะไรมาบ้างเรามาทำอะไรอยู่นานเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็จะได้เป็นใบกระดาษออกมานะคะแล้วก็เราจะเอาใบกระดาษนั้นอะไปยื่นให้ตมพร้อมกับพาสปอร์ตแล้วก็ แอล โอ เอ ของเรารอไม่นานมากแล้วเราก็จะได้เป็นอ่า permit นะคะซึ่งของปันเนี่ยจะได้เป็น study permit ก็มันจะมี work permit study permit อะไรเงี้ยถ้าใครมาเรียนก็จะได้เป็น study permit นะคะ ก็ land มาถึงที่โตรอนโตนะคะ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าๆแล้ว คือหลายๆคนก็อาจจะแบบนั่ง Grab นั่งแท็กซี่ นั่ง Uber อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าเราอะพอดีว่ามีพี่คนไทยที่ติดต่อมาเพื่อแบบช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เลยมารับแล้วก็มาส่งที่ Airbnb นะคะ ซึ่งมันไม่จบดีๆแค่นั้นทุกคน คือเราอะบอก Airbnb ไว้แล้วว่าเราจะเข้าสายหน่อยนะ คือเข้าดึกนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบบอกเขาไว้ว่าตีหนึ่งด้วยซ้ำแต่ว่าอ่ะมันเร็วกว่า ก็คือเรามาถึง Airbnb ประมาณเที่ยงคืน เออ แล้วคือเขาก็ตอบมาว่าโอเค you can still check in อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าพอมาถึงอะนางไม่ตื่นเว้ย คือไม่ตื่น ทั้งกดกริ่ง ทั้ง text ไป ก็คือไม่ตอบ ไม่หือ ไม่อือ จนแบบกูเกือบจะไม่มีที่นอนแล้วค่ะ โชคดีที่ใน Airbnb มันมีเบอร์โทรศัพท์นะคะ เราก็เลยขอยืมโทรศัพท์พี่ที่เป็นคนไทยที่เขามาส่งโทรหาเบอร์เจ้าของบ้านนะคะ แล้วเขาก็เลยตื่นมาสภาพแบบงัวเงียมารับเรานั่นแหละค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็น อี พี แรกของการมา canada ของปันนะคะ จะได้มาเกริ่นก่อนนะว่ามาทำอะไรนานแค่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ใครที่อยากจะดูชีวิตแบบ real ๆของการอยู่ต่างประเทศเนี่ย ก็สามารถติดตามกันได้นะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าอีเด็กคนนี้เนี่ยมันจะเจออะไรอีกบ้าง แล้วก็มาดูพัฒนาการและการเติบโตของเราไปด้วยกันนะคะ ใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่ไปแลกเปลี่ยนไป work เนี่ยก็แบบขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไป แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปวิดีโออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือว่า ดี เอ็ม มาที่ ไอ จี ปันได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า อี พี ต่อๆไปเนี่ยมันจะเจออะไรบ้าง แล้วก็ใช้ชีวิตคนเดียวยังไงที่นี่นะคะลุ้นไปพร้อมกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย